สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยู สามสิบมกราคม ครบรอบวันคล้ายวันเกิดป้าตื่นแต่เช้าไปตักบาตรค่ะเพื่อนๆ สายๆแหน่ก็ไปทำบุญโลงศพค่ะ
มาทำบุญโลงศพกัน
เออได้สองอันใส่นี่ก็ได้ เห็นว่ามันบ่มีบ่มีติด อืม อันนี้ก็มีติด ติดแล้วเครื่องก็ติดแล้วตัวนั้นละ
ด้วยผลบุญที่ป้าได้เฮ็ดในมื้อนี้ ขอตั้งจิตอธิษฐานอวยพรให้ ป้าและครอบครัวรวมไปถึงเพื่อนทุกคนที่อยู่บนโลกนี้ค่ะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า สาธุสาธุค่ะ ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี เพราะฉะนั้นเฮาทำบุญอยู่ไสก็ได้เด้อจ้า จิตใจสงบสุข ความสงบสุขก็มาเยือนค่ะ
เลย
อายุมั่นขวัญยืน
ถ่ายวิดีโอเลยได้นี่
เออ อายุมั่นขวัญยืน ให้ ร่ำรวย มีความสุขต่อไป บุญพ่อแม่ เพราะว่ามีเมียไม่ให้ให้ คือหากัน ให้ไม่ความสุขต่อเริ่มสาธุอย่าง
สาธุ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 ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อพ่อแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
อืม
เอาให้ได้ร้อยก่อนเนาะ
คือ
เออคืออยู่เนาะอ่ะโอเคเราจะเอาร้อยหนึ่งเด้อ
คือ
เออ อ่ะนั่งนั่งนั่ง กินข้าวแล้วบ่
แล้ว
ขวัญยืนเบิ่งพี่เบิ่งน้องเบิ่งพ่อจังได๋เฮ็ดเป็นจังซี่ก็ไปจังซั่นเด้อ อันใดที่ก็โหสิให้กันอย่าติดใจนับถือหลายเท่านั้นก็พอ
บ่ดอกกระติ้วบ่ได้เฮ็ดหยังให้ดอกเครียดแต่เครียดแต่พ่อนี่ล่ะ
มันจังบ่มีบาปมีกรรมให้เจริญรุ่งเรืองเด้อคุณพระคุณเจ้า
จ้า อโหสิต่อกันเนาะน่ะติ๋วเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
มีใครอยู่ไหมครับ
ค่ะ
ครับมาส่งของครับ
จากไหนคะนี่
เอ่อจากน้องกิ๊กครับ มาส่งคุณนกสุดสวยอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
เจ้าของวันเกิดสุดสวยนะครับ
คนสวยๆแต่อยู่ค่ะตัว
อ๋อครับ
ช่วยถือก่อนค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
มาจะถ่ายรูปกับสวยๆใช่ไหมคะ
ครับมาส่งของที่รถ
รับศีลรับพรรับบุญไปเด้อค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์
ค่ะ
กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยู ขอบคุณค่ะ